ในบ่อนี้มีประมาณเท่าไหร่นะลุง
เนี่ยก็โหหลายก็400-500 โลสบายสบาย
400-500 โลสบายเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เลี้ยงไม่ยากแล้วตอนแรกนี่คือลองผิดลองถูกมา
ครับ
ครับผม สวัสดีครับผมบ่าวอีสานขนานแท้นะครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับการเลี้ยงปลาไหล ในบ่อผ้าใบนะครับ วันนี้ก็จะพาเข้ามาศึกษาวิธีการเลี้ยงครับกับ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
คุณลุงแนะนำตัวอีกครั้งนึงครับ
อดีตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่หนุ่ย อยู่บ้านคลองตะเงาหมู่ที่5ตำบล ท่าบัวอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร
เลี้ยงปลาไหลมานานยังครับ
เริ่มมาเกือบ3 ปีแล้วครับ
3 ปีเนาะ
ครับ
ตอนแรกนี่ไปรับพ่อแม่พันธุ์หรือว่าไปรับปลาไหลมาจากไหนครับ ในการเลี้ยง
ก็ซื้อเพื่อดักลัน
ดักลันเนาะ
ครับ
แล้วก็มาปล่อยลงบ่อเลยเหรอครับ
ทีแรกเลยผมปล่อยลงบ่อแต่นี่มันไม่ดีมันต้องให้ดีต้องมาพักไว้สักคืนให้ปลาไหลแข็ง
ครับ
ให้มันแข็งให้มันแล้วเรามันถ้าปล่อยลงบ่อเลยมันจะอ่อนเพลีย
ครับ
มันจะไม่ มันก็มีการตายยังไงก็ต้องตาย
ครับผม
มันก็เยอะผมก็ตายครึ่งต่อครึ่งทีแรกมันศึกษายังไม่ค่อยจะนั่น
อ๋ออันนี้ลุงเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับเนาะ
บ่อผ้าใบ
ผ้าใบ รถ10 ล้อเราปะครับ
ไม่ครับผ้าใบที่เขาเรียกอะไรตัดท่อนาคมันมีขายอยู่ผมไป นี่หลายปีเนี่ยไม่ใช่ว่าปีสองปี
เนาะ
ครับ
กันน้ำออกได้
โอ้โหสบายเลยไม่มีรั่วไม่มีรั่วมีอะไรเลย
สบายเลย
ถ้าที่ผม ประสบการณ์มานะแต่ผมว่าผ้าใบดีกว่าบ่อปูนถ้าเลี้ยงปลาไหลนะ
ครับ ผ้าใบดีกว่าเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ทำแบบง่ายๆเลยเนาะบ่อเนาะตีค้ำยันนะครับแล้วก็เอาผ้าใบมาลงนะครับเนาะ
ไม่ ครับ
ดินนี่เราต้องใส่ยังไงครับนี่ ดินใส่หนาใส่บางยังไง
ดินถ้า เลี้ยงปลาไหลเนื้อก็ ไม่ต้องมากก็ถ้าใส่มากเวลาจับขายมันจะลำบากเรา
ครับ
ก็ประมาณสัก20 เซน15 เซนเนี่ยเต็มที่
ประมาณเนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้คือวอร์ดเขาเหรอครับ อันนี้คืออะไรครับนี่
วอด
วอร์ด
ครับแต่ไม่ใช่วอดปลาไหลนะ
อ๋อ
มันเป็นบอดปลากระดี
ครับผม
มาเอาลูกปลาเนี่ยผมให้ลูกปลามันกินคืนเนี่ย มันจะไม่ กลางคืนเนี่ยเขาจะออกมาลอยหัวไอ้พวกนี้หากินคืน
อ๋อในนี้ก็มีเลี้ยงปลาด้วย
ครับเผือกปลาสวยงามเผือก ปลาหางนกยุงปลาอะไรเนี่ย
ครับ ขนาดบ่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
อีนี้กว้าง3 เมตร
กว้าง3 เมตร
ครับยาว9อีเนี่ยนะครับ
ยาว 9 ก็คือว่าใส่ได้กี่ตัวประมาณ
โหวันนี้ตก เป็นพันตัวเลย
1,000 ตัวเลยเหรอ
ครับ
อันนี้คือรูปลาไหลเนาะครับเนาะ
ครับรูปลาไหลหมดเลย ในท่อเฟือกในท่อนี่ก็มี
ครับ
อยากดูไหมผมจะลองลงไปจับดูให้
อยากเห็นตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลองดู
คุณลุงให้อาหารอะไรบ้างครับเนี่ย
อาหารปลาดุกครับ
อาหารปลาดุกเนาะ
ครับทีแรกเลยก็ใช้โครงไก่บดแต่นี่มันยุ่งยากอะผมมันทำหลายอย่าง
โครงไก่บด อ๋อยุ่งยากเนาะ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอาหารอะไรครับ
อาหารปลาดุกเราธรรมดาเนี่ย
ธรรมดาเนาะ
เดี๋ยวตอนเย็นก็มาสาดได้กิน
สาดไปเลย
ครับก็โรยตาม สองกำมือสามกำมือมันก็
อ๋อ
อยู่ได้แล้วเพราะว่าผมมีลูกปลาเยอะ
ครับ ก็คือว่ากลางวันนี่จะไม่เห็นตัวเขาละ
ไม่เห็นแล้วมันจะอยู่ในรูอยู่ในกระบอก
เออ
ท่อPVC 2 นิ้ว
ครับ
มาตัด 50 เซน มันก็
อยากเห็นตัวปลาไหลเนี่ยตัวใหญ่ขนาดไหน <laughs>
เดี๋ยวดูอีกสองอันนี้นะเดี๋ยวผมจะลองลงไปจับดู แต่ยากนะเพราะปลาไหลเนี่ย
ครับผม
มันไม่ใช่ของง่ายเลย
ท้าทายเนาะ
ครับท้าทาย
มีไหมครับมีตัวไหม
เดี๋ยว มีตัวแต่จะไม่ใหญ่มั้งเอ๊ะเรืออะไรโอ้ปลาก็ดีงั้นเลยเนี่ย นี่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 
ครับครับเดี๋ยวมาเทข้างนอกนะครับ
นี่นี่ลูกมันเนี่ยไม่ใช่แม่มันเนี่ย นะ เนี่ย
โอ้
เนี่ยไม่ใช่เนี่ยลูกมันเลยครับเนี่ย
ครับอ๋อปลาไหล เอามาเทตัวได้ไหมครับ
นี่ไม่มีอ่าง
ไซส์อย่างนี้เป็นที่ต้องการของตลาดไหมครับ
เขาก็ซื้อเนี่ย
ซื้อเนาะ
ครับโล150 160
โอ้ครับครับ
ตายนี่อีกตัว
อืม
ทีนี้มันยังไงผม มันเล็ก
พ่อแม่พันธุ์มีไหม <laughs> ไม่เห็นเนาะ
มันจะอยู่ในรูมาก
ครับ
เดี๋ยวไปดูอีกนั่น ดูอ่างขุน
มีไหมครับ
โอ้นี่มีหลายตัวนี่
มาเทได้ไหมครับ
เทบนแห้งมันนะ
เทตรงไหน
เทเนี่ยบนแห้งในเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไม่เห็น
เอาอย่าง
เอาเลยครับ
ฮืด
โอ้
<laughs> นี่ปลาไหลขุน
ปลาไหลขุน
ครับ ดูไหม
ครับครับครับดูครับ อืม
บ้านเอามาแล้ว นี่ก็เยอะเนี่ย
เยอะนะ
ครับเต็มเลยเนี่ย
อันนี้ขุนเหรอ
นี่ขุนเนี่ยลูกมันเนี่ยลูกมันปนเปอยู่นี่เนี่ยตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี
อ๋อครับ โอ้พื้นที่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นดินนะครับเวลาถ่ายน้ำนี่คือเราต้องยังไงครับเนี่ย
ถ่ายน้ำกันเนี่ยเวลาโน้นไปกดตรงโน้น
อ๋อมันจะมีเขาเรียกว่าตัวปลดนะครับเนาะ
ครับเจาะรูตรงนี้มันปลาครับปลามันจะไม่ออก
เจาะรู
เยอะมันอยู่ในป่านี่เยอะเนี่ยอย่างเนี้ยเยอะ
ปลาไหลนะ
ครับ
โอ้
เนี่ยในกระบอกยังเป็น10ตัวแล้วเนี่ย
เป็น10ตัวเลยนะ
ครับ แค่กระบอกแค่50 เซนเนี่ย
จากประสบการณ์แล้วคือว่าเลี้ยงยากไหมครับ
ตอนนี้ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลย
ครับกินอาหารปลาดุกแล้วไม่ยากเลยถ้าหัดมันนะวางในอ่ะ
ได้ลูก โอ้ ครับ
นี่มันตัวเล็ก
ตัวเล็กเนาะ
ครับปลาไหลขุน
โอ้
ใหญ่ไม่ต้องมีอ่างโน้น
อันนี้ประมาณเท่านิ้วโป้ปะ อุ้ย
เขาเรียกฝักคูณเนี่ย
ฝักคูณอ่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าของเราไม่มีจริงนะ
<laughs> โอ้ โอ้โหครับโอ้ตัวใหญ่นะ อันนี้กระมังครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับนิ้วโป้งผมนะครับ ก็ใหญ่กว่านิ้วโป้งครับตัวแต่ละตัวเนาะ ในบ่อนี้มีประมาณเท่าไหร่นะลุง
เนี่ยก็โหหลายก็400-500 โลสบายสบาย
400-500 โลสบายเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เลี้ยงไม่ยากแล้วตอนแรกนี่คือลองผิดลองถูกมา
ครับ
ครับผม นี่ครับ ไปหมดละ
มันกระเทือนครับ
ตื่นหมดละ
ครับ มันก็ตัวเล็กๆนั่นเลย
ไอตัวเหลืองๆนี่คือพ่อพันธุ์ครับผม
ผมจะเน้นปลาไหลเหลืองมันมี2,000นะปลาไหลอะ
อ๋อมี2,000
ครับ เหลืองก็ดำ
เหลืองกับดำ
ครับ เนี่ยมันมีทุกอันนะของผม <laughs> พอแล้วมั้งนะ
ครับ <laughs> พอแล้ว มันดีดโอ้ ครับเยอะแยะเลย อันนี้ปลาไหลนะครับเลี้ยงในบ่อดินนี่คืออันนี้เปรียบเทียบกับบ่อดินไหมครับ
ครับ
หรือว่าคล้ายคลึง
ไหน
เนี่ย
นี่มันก็ทางล่างเป็นดินอยู่แล้ว
ข้างล่างเป็นดินเนาะ
ครับ ผมมาดินใส่ แต่ใส่ไม่มากนะประมาณ15 เซน20 เซน
ครับ
ถ้ามากนี่ มันจะเวลาเราจับขายมันจะยาก
อันนี้คือเอาขึ้นมาจากดินใหม่ๆนะครับมันตัวมันก็จะ
นั่นนะ
ไม่ค่อยแดงมากเนาะประมาณว่ายังขุ่นๆจากโคลนนะครับ
ครับ นั่น ปลาไหลมี2,000
ครับ
เหลืองกับดำ
เหลืองกับดำ
ครับ
แล้วก็คือสังเกตได้ง่ายเลย สีดำกับสีเหลือง
ถ้า ดำกับเหลืองก็เขาก็ออกมากันเลย
โอ้ครับ
เหลืองนี่คือว่า ร้านอาหารเขาจะชอบไงคนบริโภค
ครับ ไซส์ประมาณไหนที่ว่าน่ากิน6 เดือนหรือว่า5 เดือน
แม้ถ้าชาวบ้านเราเขาก็กินเนี่ยขนาดตัวเนี้ยเนาะ
ครับ
ขนาดตัวเล็กจัดมันก็ไม่ดีนะมั้ง
เออ
ใหญ่เกินไปก็เขาว่าก็ดูแข็งอีก <laughs> ก็ยาก
ครับ แล้วที่ว่าลุงเลี้ยงมานี่ลุงเคยจับทำอาหารบ้างไหม
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคย
ครับ แต่ผมสะอาดอยู่แล้วนะ
อ๋อ ครับครับ
บางคนมาดูบอกโอ้แกไม่เอาหนังงัวหนังควายบอกโอ้โห
โอ้ <laughs> ครับ
คนกินยังไม่มีเลยนะ
อืม
จะมาให้ปลาไหลกินยังไงเนี่ยโลต้องเป็นร้อย
ครับผม
ๆมันจะไม่มีกินอยู่แล้วหนังงัวหนังควาย
โอ้อาหารก็คือว่าอาหารปลาดุกเรานี่แหละ
อาหารปลาดุกของผมอย่างสะอาดไม่ต้องกลัว
หว่านลงไปเลยตามบ่อ
ครับเนี่ ยวานเนี่ยแถวเนี่ยให้เต็มนั่นไป้เลย
โอ ทั่วถึงกันแน่นอนนะครับเนาะ
ครับ
แล้วถามว่า เปลืองไหมมันหมดเยอะไหม
โอ้โห
วันหนึ่ง
วันหนึ่งเนี่ยของผมนี่หมดนี่ไม่เกิน2 โลแล้วมั้งเนี่ย
2 โล
2 โล 3 โลเต็มที่
อาหารหัวปลาดุกเนาะ
ครับอาหารปลาดุกเรา
ให้ กี่ครั้งครับ
เย็นครั้งเดียว
เย็น ครั้งเดียวเลย
ครับ
แล้วอย่างนี้คือลูกปลาไหลนี่ก็ขายได้ใช่ไหมครับ
ผมก็จะเลี้ยงต่อ <laughs> เอาเลี้ยงต่อเราไม่ต้องลงทุนอีกแล้วเรื่องลูกนะ
โอ้ครับ หมายถึงว่าลูกของเขาก็จะอยู่ในบ่อนี่แหละ
นั่นแหละเราก็คัดไง คัดมาแล้วนั่นจะจับไปใส่อันโน้น
อืม
ผมเตรียมที่ไว้เพราะว่าอ่างปลาอ่างปูนผมนี่มีเยอะ
ครับ
ผมไอ้ตัวนี้ก็ไซส์นี้ไซส์นี้แล้วแต่ราคา
อ๋อครับครับ
เราจะเอาราคาอะไรก็ได้เอาไซส์ไหนก็ได้
ก็ประมาณว่าอยู่ในบ่อนี้ค้าไซส์กันแล้วล่ะ
ได้
อืม
เลย เนี่ยผมจะขายอย่างไอ้ตัวใหญ่ๆก่อนนะไอ้บ่อขุนเนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่าไอ้พ่อแม่พันธุ์อีโนนผมเยอะหลายร้อย
โอ้หลายร้อยเลย
ครับหลายร้อย
จะเห็นตัวเขาไหม มีท่อไหมอยู่นั้น
โนนมันจะจับได้ว่าไปนู่น
อันนี้เทได้ไหม
เทได้เนาะ
เทได้นะครับ
เอาไป มาถ่ายเดี๋ยวจะหาของเราโกหกอีกนะเอาให้เห็น <laughs> ไม่นี่นึกว่าจะ
ไม่มีท่อเนาะ
นี่นึกว่าจะยากหน่อยนะ
พ่อแม่พันธุ์นะ
ครับเพราะว่าดินมันมีรอบเลย
ครับ
มัน
โอ
จะเข้าอ้ยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวให้ผมลง
ดินนี่ประมาณสัก2 ส่วนนะ
ทีแรกมันมีร่องกลางอยู่
มีร่องกลางอยู่
หน่อยเดียว
อ๋อ
นี่พังถึงกันหมดแล้วเนี่ย เพราะว่า
ดินอะไรถึงจะดีสุดครับดินอะไร
ดินเหนียวดินดำอ่ะ
ดินเหนียว
ดินหนองดินบึงเราเนี่ย
ดินสระนะใต้ตุสระ
ครับนั่นแหละ
โอ้ครับครับ
แต่นี่มันดินไอ้เพิงเนี่ยผมไม่ใช่ดินเหนียวแท้มันดินปนทรายมันไม่ค่อยดี
ครับ
มันร่วน
อืม น้ำนี่น้ำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับน้ำอะไรก็ได้ผมเอาน้ำประปาน้ำบ่อบาดาลอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โห
มีท่อไหม มีท่อดิท่อใหญ่
ท่อผม พ่อแม่พันธุ์นี่มันจะยากหน่อยเพราะว่ามัน
ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อมาเลี้ยงเลยนี่ต้องซื้อขนาดเท่าไหร่ดีครับลุง
ถ้าซื้อมาเลี้ยงเลยก็ มีตัวใหญ่ว่า
อืม ก็
โดยมากผมซื้อไอ้เฟือกดักลันนะมัน
ครับผมเอาตัวใหญ่เนาะ
ครับก็เราก็มาคัดเอา
ก็ประมาณท่อสี่หุ่นเนาะครับเนาะ
นั่นแหละสี่หุนครึ่งโลมีนะเขา
ครับ
ติดมา ตอนนี้
ถือว่าโอเคนะลุงเนาะ เลี้ยงผ่านฉลุยเลย
นะตัวนี้แน่นอน
ประสบความสำเร็จนะครับ
สำเร็จไหมยังไง
<laughs> ได้ตัวได้ขายสม
เอานี่
โอ้
พ่อแม่พันธุ์
ใหญ่มากเลยออกหูแล้วเนี่ยครับ
<laughs>
ตัวนี้ออกหูแล้วเนี่ย
เนี่ยโดยมากพ่อแม่พันธุ์ผมจะใหญ่อย่างนี้เนี่ย
ครับ โอ้ มี
เอาพอแล้วเนาะ
พอ <laughs> กระโดดแล้ว มีอะไรไม่เทียบไหม ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย พ่อพันธุ์เนาะ
ครับเนี่ยมันจะกัดกันเห็นไหมรอย้เป็นแผลเลย
โอ ครับ
เวลาเป็นสัตว์ไหมอย่างนี้เนี่ย
ครับ ครับผมครับผมโอเคเลย
เทนะ
เทตรงนี้
อ๋อเทมันแห้งใช่ไหม เดี๋ยว
โอ
เอา
้ เยอะแยะเยอะแยะ ลงดินไวมากเลยอ๋อมีรูเขาอยู่แล้ว
เนี่ยรู้ตรงนี้เนี่ยหนูก็เป็น100 โลเนี่ย หัวนี้นะ
ครับ
เนี่ย
เป็น100 โลเลยเนาะ
ครับ ไม่โกหกผมอะโกหกคนไม่เป็น
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับคุณลุง
ครับ
หนุ่ยมากๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ มีอะไรก็มาคุยใหม่
ครับ